ไงบ้างขับรถมา
สบายดี วิ่งชิวเลย
เหรอรถไม่เยอะ
รถไม่เยอะเท่าไหร่
ฝนตก
<laughs> ฝนตกในกรุงเทพ
โอเค
นัดอีกแล้วค่ะ วันนี้วันนี้ไปเช้าเย็นกลับนะคะระยอง
วันนี้ลงไปไปกินทุเรียนด้วยอ่ะไป
ชอบชอบโอ้ยถูกใจเลยว่ะแล้วตัวเองไปถอยมาจากที่ไหนเนี่ย
แกตื่นมาแต่เช้า
อ้าว
ฮะอย่าบอกว่าถอยมาจากดองกี้วันนั้นนะ
Yes
อ้าวทำไมเขาไม่รู้วะ
ตัวเองต้องใจเย็นๆนะเว้ยรถ
อ่า
รถเยอะ
ไอเลนเรีย
รถมันมาเยอะไม่เอาตัวเองคนละห่องานเราอ่ะ
อ้าวแจก อ้าวแล้วของพวก
เรากิน นมกินผลไม้กันมา
วันนี้ดีใจมาที่นี่จะฝนลงไหมเนาะแต่เขาออกส้ม
เราไปทางไหนกัน ตรงไปอ่ะ
ตรงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยวซ้ายนิดเดียวเดี๋ยวพอลงเนินมันก็จะมี เขาเรียกตลาดนาจอมเทียนเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเหมือนไปห้วยใหญ่
ที่เก่า อ๋อที่เขาที่แล้วที่เขาที่แล้วที่เราไปเนี่ย
จำได้บ่ ใช่แล้วอืม
นี่แหละของโปรดค่ะเดี๋ยวดาไม่ได้เอา dip ไอ้นั่นมาชีสซื้อชีสที่เป็นถ้วยเล็กๆที่มา dip กินไหมเนี่ย
สมาชิกตื่นมากันกี่โมง
โอ้ยเราตื่นสาย
เราตื่นหกโมงยังไม่หกโมง
อืม
ฝนตกแต่ว่าเราตื่นสาย
นี่ นี่เรามีกล้องไว้นะ
เดี๋ยววันนี้มีสมาชิกมีลุงลุงลุงอยู่นะ
อาถ่ายลุงด้วย
ลุงลุงนั่งอยู่โน่น เป็นไงเพื่อนเพื่อนแวะซื้อกินข้าวหลามหนองใหญ่ห้วยใหญ่
อร่อยมากค่ะรสชาติดีเลยอ่ะนิ่มนิ่มแล้วนี่ได้อารมณ์ตรงที่มันร้อนๆนะคะ
ข้าวหลาม ข้าวหลามแม่ต้อย
ปกติเราซื้อข้าวหลามไปเราก็ไปถึงบ้านก็เย็นแล้วเนาะ
อืม
แต่นี่
แล้วเนี่ยมันร่อนมากเลยเยื่อไม้ไผ่อะเปิดมาเป็นกระบอกเลยอะ
เออ อืม
นี่แล้วตุนกะละแมมาอีกหน่อยอย่างนี้
ว้าย <laughs> เป็นอาหารอาหารสุขภาพคนแก่ทั้งนั้นเลยว่ะ
เฮ้ยขนมโบราณนี่นี่
<laughs> อืม นั่นหน่อยแล้วนะ
ก็เขาไม่มีห่อเล็กกว่านี้
อ๋อ
ไปถึงแล้วตลาดตะพง วันนี้ทุเรียนพรึบเลย พวงมณีฮิ หมอนทองร้อยหกสิบเพื่อน วันนั้นเรากินอะไรกันบ้างนะ ชะนีกับอ๋อกระดุมใช่ไหมเออ พวงมณีไม่เคยกินลุงพูดถึงบอกไอ้ทุเรียนอะไรนะที่ลุงพูดอ่ะ
จริง
กระจิบ
อะไรนะ
กระจิบ
จะหายาก
ไหนมีกระจิบ
ไหนกระจิบหน้าตาเป็นยังไง
ไหน
กระจิบหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงลุง เนี่ยวู้ สองร้อย
ทำไมราคาเข้ากรุงเทพเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
อันนี้โอ้แพงกว่านี้ค่ะที่กรุงเทพโลห้าสิบเองโอ้
มังคุดเหรอ อุ้ยแต่สวยน่ากินนะ
อ๋อไอ้ลูกไอ้เหรอ
ค่ะ ลูกใหญ่น่ากินนะ
เพิ่งตัดมาค่ะลูกค้า
เพิ่งตัดมา น่ากินอ่ะ
รับประกันเนื้อเหลือง จะทานเนื้อไหนบอกได้เลยค่ะกรอบ
ได้เลยนี่ร้อยสามสิบชะนีไข่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนี่ไงนี่ไงนี่ก็จีบอีกนี่ไง
ถามได้นะคะคุณ นกกระจิบอร่อยนะคะนกกระจิบ
ใช่ใช่ นกนกกระจิบนี่เม็ดเล็กใช่ไหม
จ้ะนี่นกกระจิบ
มี
ลี่เม็ดลี่
ลองนวลจันทร์อร่อยนะคะนกกระจิบอร่อยมาก
ลองไหม มันมีสุกไหมตอนเนี้ย
มีจ้ะ มาเลยอ่า
ไหนลองลองหน่อย
เนื้อดีมากเลยอ่ะให้ให้ราคา นี่ตรงนี้แล้วกันเนี่ยอร่อยมากอ่ะเนาะช่างเข้าไป สามกิโลตัวนั้นเลยลูก
พอคนไหมนะลูกนั้นน่ะ
พอจ้ะซื้อสองลูกเลยเนี่ยอ่าลูกลูกเนี่ยชิมชิมลูกอุ้ยโทษโทษโทษขอโทษ
รู้ รู้รู้ว่า
อ่าเป็นเงินเท่าไหร่นุ้งนั่นสองร้อยลูก เหลือก็ต้องกิโลเลยลูก
สามร้อยหก นี่ไงสามร้อยหกสามร้อยหก
เป็นเงินเท่าไหร่คะสามร้อยหกสิบ
สาม
เอาลูกเลยนะคะถ้าไม่พอคน
เอาไหมลุง
เอาไปเลยเนาะเนื้อดีมากเลยเนี่ยภูมิใหญ่
อ่าได้ได้ได้อ่ะ
อร่อยค่ะเมื่อกี้เจ้านั้น confirm เรากินไปสามลูกหมดซื้อไปเกาะเสม็ด
ซื้อไปเกาะเสม็ด
ชิม ใช่กินตรงนี้สองลูกเราไปเกาะเสม็ดลูกหนึ่ง
หกเจ็ดสอง
จ้ะโอเคไปแกะคุณเจ๊กันเลยลูกหกเจ็ดสิบลดไป ลดไปเลยสองบาทขอโทษนะคะ
นู่นมือแกะอยู่นู่นเหรอ
นั่นมือแกะเขาน่ะ น้องเพชรแกะเลยลูก
หกร้อยเจ็ดสิบบาท สองลูกเนี่ยจะไปกินที่ชายหาดไง
อ๋อ เฮ้ย
ลุงจะเอากลับบ้านนะเหรอ
อ่า
สี่ร้อยห้าแปดลูก เอาเลยลูก
เท่าไหร่นะสี่ร้อย
สี่ห้าแปดสี่ห้าแปด
อืมแกะเลยดีกว่าน้อง
ไม่แง้มเฉยๆ นั่นไงแล้วเขา จ้ะ
ตอนนั้นก็ยังแพงอยู่ หมอนทองชะนีสุกดีนะคะ
โอ้
แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว อ้าวเหรอ
เขาซื้อเผื่อตัวเอง
เราซื้อทางนั้นไง <laughs> โอ้ยขอบคุณมากอ่ะได้
เราซื้อให้ตัวเอง
ลุงงออ่ะ
เราซื้อให้เจ้านาย
งอ
เราจะเอาเปล่าอ่ะ
เอาเอาไปนั่งกินที่ชายหาดอ่ะ
เขาไม่รู้โลเท่าไหร่เขาไม่รู้โลเท่าไหร่คนขายเขาไม่รู้เอาไหนแล้วสัมภาษณ์จะขาย สี่สิบใช่ไหม เอาง้อก็สี่สิบเหรอ นั่งกินผลไม้ที่ชายหาด เมืองไทยนี่มันมีของกินล้นเหลือ หน้านี้สวย เหรอ เดี๋ยวเราจะไปซื้อไอ้นี่พวงมณีอยากชิมซื้อไปชิมกันเนาะ
เออเออแถวนี้ไม่มีเหรอพวงมณี
มีที่ทางด้านนู้นไงที่เรา
ไม่ไม่หมายถึงของสวนเนี่ยอ๋อ
ไม่มี ไม่มี ที่นี่ก็จะมีแต่ชะนีก้านยาวแล้วก็อะไร แต่นี่นิ่มๆเขาเลือกให้
ไปไปนู่นเดินไปทางขวา
อันนี้อันนี้ต้องถึงที่นี้เนาะ ชะนีไข่จ้ะ
เออ
ชะนีไหม
พ่อชะนีพ่อไปยัง
เอาไปลูกสองลูก แล้วชะนีเหรอ
เพราะชะนีมันจะมันมัน
เออเอาเอาชะนีก็ได้ลูกใหญ่
ชะนีลูกใหญ่ หนูขึ้นไปจิบนี่นี่เนี่ย
เออ
ระวังมือนะลูก
เพิ่งเคย
นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ถ้าเอาทานหลายวัน
หอบกันอีลุงตุงนาง อันนั้นเอาทุเรียนกลับบ้าน สุกไม่มากหรอ
จ้ะ
สองร้อยสองหกห้า
แกะให้เลยครับ
ครับ
นี่ครับเนื้อแบบนี้ครับ
ครับ สวยค่ะ
พวงมณีเปลือกหนา
อยากรู้จักเขา
ลองชิมก่อนไหมครับ
ลองชิมเลย
คงชิมตอนนี้ไม่ได้ถือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปชิมเพราะว่ามือเลอะนะ
ชิมเลยชิมเลยเด้
มือเราเลมือก่อน
ถือถือ
อ่ะทุกคนทุกคนฉีดสเปรย์มือแล้วก็เช็ดกับเสื้อ
สีโอ้ สีเข้ม
อ่ะ อ่ะฉีดสเปรย์มือฆ่าเชื้อก่อนแล้วจะได้ชิม
จะได้ชิม มันเม็ดเดียวหรือยังไงเนี่ย
นี่มีครับ ลองชะนีครับ ชะนีสุกพร้อมทานเลยครับ
อ่ะแล้วตัวเองเราจะชิมพวงมณีแล้วนะคะ อ่ะอีกแล้ว อร่อยอร่อย หวานมันหอมค่ะ
เซิร์ชชู่เปียก เราไม่ได้ใช้ขอบคุณมาก
คุณค่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจี
ไม่เอาอะไรแล้วเหรอ เอาไอ้นั่นไหมสละอ่ะ
แม่สาระทุกสามโลสักต้องให้ชิมด้วย
โอ้นี่เขาแกะ นี่ไงนี่เขาแกะแล้ว
อันนี้ก้านยาว ตรงนี้เท่าไหร่
เอาถุงละสามโลตัวเองไปสามเข้า
สองร้อยสามเท่าไหร่ เออเออ จ้า เอาอะไรจ้าดูก่อนได้จ้าแพ็คไหนดีจ้า อ่าสองร้อยจ้าสองร้อยสิบสี่บาทชุดสองร้อย
ร้อยเอาถุงหนึ่ง
ดีนะ
จ้าแป๊บนะจ้ารถแรง
อุตส่าห์ขับรถมานี่แกมาเช้าเย็นมาเช้าเย็นกลับแล้วเนี่ย
อยู่ไหนกันคะ
กรุงเทพ
เชียงใหม่
จ้า ขอบคุณนะจ้าที่ยังเออ
ที่ต้องลดเยอะ
ที่ยังนึกถึงคนระยอง
แค่คนขับรถ
ผมเป็นแค่คน
คนขับรถ
เออ
ขอบคุณจ้า
คุณนายคุณนายท่านจะว่า
อะไรจ้า
เดี๋ยวคุณนายท่านว่า
ๆคุณนายคุณนายดุนะเว้ย
นี่คือสละ
เดี๋ยวให้
สุมาลี
เดี๋ยวเวลาแยกของช่วยแยกให้มันถูกนะเดี๋ยวเกิดจะขาดของนะ
อ่าฮะโอ้ยก้านยาวเราหักแล้ว
มันหักอยู่แล้วนะ
ไหนก้านตัวเอง
นี่ไง
มันหักอยู่แล้วนะเปิดมันก็หักกันมันจะมีถุง
แสดงว่าตอนนี้นี่ชนชน
พ่อมาทำฝั่งนี้ก็ได้พ่อมาทำ
ไม่ไม่
พ่อหามาทำฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ลุงหักเหรอ
ผมหิ้วมาแล้วมันปีก
อ๋อลุงลุงทำหัก
อ่าเจอ เจอจำเลยแล้ว
นี
เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งปิดอ่ย่าเพิ่งปิด
เป็นไงล่ะ
อันนี้อันนี้ไว้ข้างในเพราะว่าอะไรด้วย
โอ้ยมีมดมาเต็มเลยง้อ
มันมันในนี่
ใช่ใช่นั้นต้องไปไว้นู่น
เจอจำเลยแล้ว
นี่ผลงานเวทเอาอะไรมามั่งอ่ะทุเรียนทุเรียนอะไรเนี่ย
มีทั้งชะนีทั้งหมอน
เนี่ย
มีกระจิบ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนั้นชะนีดิบ
มีพวงมณี
ชะนีดิบ
ชะนีดิบ แล้วก็มีหมอนอันนี้ก็หมอนด้วยชะนีด้วย
เออมีหมอนมีชะนีเออ
มีหมอนมีชะนี
ของเราก้านยาว
ใช่
แล้วก็ซื้อนกกระจิบไปชิมกันสองลูกแล้วก็ซื้อพวงมณีไปชิมกันลูกหนึ่งที่หาดแม่ลำพึงโอเค
ไปเลย
มีแทบจะทุกขนาดเนอะ
ใช่ใช่พวงมณีพวงมณีเมื่อกี้โลละร้อยหกสิบ
ชะนี
อุ๊ยอุ๊ย ไม่รู้ว่าเหยียบเท้าทันปะ
ลูกหนึ่งสองร้อย
เพื่อนจะไปไหนหลังจากได้ทุเรียนแล้ว
ได้ตอบมาผิด
โอ้ยฝนตกต้องไปหาร้านที่เราฝนได้กินอาหารกันอาหารกลางวันแล้วก็ปาร์ตี้ผลไม้ที่เราซื้อมา
อ่า สะแล้วสะแล้ว
ร้านสมพงษ์คนหมุนไก่ <laughs> น่ารักว่ะไม่ใช่ไก่หมุนนะต้องคนหมุน
เราไปซ้ายขวาซ้ายนะ เราก็มาถึงหาดแม่รำพึงแล้ว
นั่นน่ะสิ ยังไม่ถึง
นี่ไงถึงแล้ว
สถานีอุตุนิยมวิทยาระยอง
นี่อ่ะทะเลอยู่ข้างหน้าเนี่ย
นี่แหละค่ะ แม่รำพึงรำพึงถึงเธอหลังจากที่มาเมื่อตอน สามสิบกว่าปีที่แล้ว
มาใคร
เออที่ทำงาน มากับน้อง
มากับผู้หญิงกับน้องๆ
ไม่ก็มากับสาว
ๆเออไม่ไม่มีสาว
เอ๊ะที่เขาเป็นข่าวเรื่องปูไข่ดองนั่นหาดนี้ป่ะไข่เค็มมาใส่ท้องปูอ่ะ
อุ้ย ทำไมเขาคิดแบบนั้นน่ะ
เออ
เอาเขาทำมาเป็นปีแล้ว
ทำมาสิบกว่าปีแล้ว
แล้วคนก็ไม่รู้เหรอคนกินก็ไม่รู้เหรอคะ
คนกินเห็นแม่ค้าบอกว่าเขาก็ทำอย่างเงี้ยบางคนคนกินเขาก็ซื้อกินเขาก็รับได้อะไรเงี้ย
เอา
เขาก็ว่างั้นนะ
ทำไมเขา
แล้วแต่ตอนนี้เขาประชุมแล้วว่าห้ามขายห้ามเอาไข่แดงมาใส่นี่ไง
เออ
นี่มีปูมัน
นั่งนั่งได้ไหมครับ
เอาไหม
ฝนตกหลบได้ใช่ไหม ได้ <laughs> เมื่อกี้ทานมาฝนตก
ร้านกรองทอง
เอาข้างล่างนะหรือจะข้างบน
ตรงแถวแถวนี้ปลอดภัยไหม
แต่นี้ถ้าแถวนี้ก็ปลอดภัยเออตาวางของแล้วเราของไปฉี่ก่อน
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาย้ายโต๊ะ
เอ้ยนี่ไงห้องน้ำเราเดินไปเลย
ใช่ดิเดี๋ยวเราเดินได้ สั่งอาหารอะไรก่อนไหมล่ะ
เออสั่ง
หรือไม่ไหวแล้วไม่ไหวตัวเองก็ไปก่อน
ได้ได้สั่งได้สั่งได้สั่งอาหารจ้า
เลยลุงกินได้
ไม่ต้องเลย เอาเลย
ยอปูไหมอะ
จอปูค่ะนี่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้ม
หอยจ้อเป็นไงจ๊ะหอยจ้อปูใช่ไหม
หอยจ้อปูอัดแน่นไปด้วยปูค่ะ
อ่า
รสชาติน้ำจิ้มบ๊วยก็โอเคค่ะดีค่ะ
อ่าม
อืมเตาเขาอยู่นี่
ใช่
ต้มยำกุ้งน้ำใส
อืม
เผ็ดน้อย ไม่กล้าเผ็ดเยอะเดี๋ยวกินไม่ลงเหมือนที่เราไปกินที่นครพนมอ่ะ
อืม สดไม่ได้เลย
อืม โอ้ยมีตักให้ผู้อาวุโสด้วย
เออปูสดกุ้งอย่างเดียวเหรอ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้สั่งโป๊แตกแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเหมือนกันใส่กุ้งใส่ปลา
เหรอ
แล้วใส่หมึกเราก็ไม่กินหมึกไม่กินปลากันเท่าไหร่มะ แล้วไม่มีหอยแมงภู่ไง
แต่ว่าอันนี้ทำมารสชาติดีมากไม่เผ็ดมากแต่ร้อนร้อนเผ็ดนิดหน่อย
อืม
คงใส่กะเพราอ่ะกลิ่นกะเพราขึ้นฉุนหอมจะ
อือฮึ
คนไทยต้องทานของฉุนๆอย่างนี้นะคะฤดูโควิด
อือฮึ
รสชาติโอเคเลย
รสชาติดีมาก
รสชาติดีใช้ได้เลยเยี่ยม
รสชาติเป็นไงจ๊ะ
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมรสชาติกำลังดี
ไอ เรานั่งอยู่ที่ร้านอะไรเพื่อน
หอม หอมร้านกรองทอง
กรองทอง
โอเค
ร้านกรองทองอยู่ริม
หาด
ชายหาด
หาดแล้ว
แม่รำพึง
เออเวทกินเต็มที่แล้วอุตส่าห์ขับมาจากกรุงเทพ
ต้อง ต้องนึกก่อนต้องนึกก่อน
จริงนะไม่บอกแม่ลำพันธ์ <laughs> เพราะแกชอบเปลี่ยนชื่อ
<laughs> แต่ทอดเนื้อมันจะแข็งนิดนึงสำหรับคนหนุ่มสาวทอดสำหรับ สำหรับคุณลุงต้องเอามานึ่ง แต่ถ้าเราสั่งเราสั่งทอดนะ
<laughs> แซวลุงนี่หว่า
เอ๊ะ
เหงื่อหยดเลย
How old are you?
ทำไมพูดไปงั้นเนี่ยตัวเอง ก็ไม่
How old are you? นี่วัน
พี่ก็ไม่ต่างกันหรอก
ใช่แล้ววันนั้นนะหยิบไอติมถั่วดำยังต้องวางเป็นไอติมไอติมแปลว่าทุเรียน
แล้วถ้าเป็นทอดแข็งนะเขาจะว่าแล้วเขาจะกินปลากระพงทอดเขาบอกว่าปลาเก๋าทอดอะแข็ง
อ๋อมิน่าผิวถึงรู้
เออ
เดี๋ยวเวทจะชิม เวทชวนชิมอ่า
เออชวนชิม
เวทชวนชิมเพราะว่าวันนี้คุณครูขอบายเรื่องปลา
สบายเรื่องปลาครับ
ผู้ไม่เชี่ยวชาญเรื่องปลา
ผู้ไม่เชี่ยวชาญ
พอดีเป็นนางเงือกเก่า
เดี๋ยวตัดให้คุณลุงที่สั่งมาก่อน ขอบคุณครับ
เลยไม่รู้รสชาติของปลา ไม่เคยไปตกปลา
โอเค ที่เราจะมาลองชิมดู
เขาแยก
เวทชวนชิม
เนื้อปลาโอเค
รสชาติอ่ะ
แต่ว่า
ลองซีอิ๊วอ่ะ
รสชาติเดี๋ยว
บางทีไปโดนตัดด้วยต้มยำไปแล้วลิ้นลิ้นเราอ่ะ
มีน้ำตาลติดช้อนอีกแล้ว
ได้ได้โอเค
นั่นซีอิ๊วนะ
อืมอืม
มาแล้ว
ไม่เอาแล้วนะไม่ได้ตัก อยากให้หน่อยได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวน้องเอาหม้อนี้ไปเลยค่ะน้องค่ะ
หรือคือวางคู่ ขอบคุณค่ะเราจะเอาไม้ไม้ไม้ที่
เอาไม้ตีปู
ไม้ทุกปูเออที่ตีก้างค่ะตีก้าง ดีนะเนี่ย
นี่ไงสี่ตัวโลตัวใหญ่มาก
เวจะน้ำซุปอีกไหมเขาจะเอาตักให้
พอแล้วของเรายังอยู่เยอะเลย
อ่ะเดี๋ยวเขายกไปนะ
เออ
เพื่อนไม่ต้องยกสิเดี๋ยวให้เขายก อ้าวมีไม้ตีป
อุ้ยมีไม้เคาะด้วยจ้ะ
ู นี่เรียกไม้ตีปู
ไม้พอไม่พอพอได้
ไม้เคาะไม้เคาะ
ได้ได้
ตีจุง นี่สองตัว
ถ่ายยางถ่ายปูยาง
เนี่ยจัดเลยอ่ะเพื่อน
อ่า อันนี้เดี๋ยวขอผู้เชี่ยวชาญหน่อยนะคะในการกินปูนะคะเดี๋ยวขอ
ใคร เอาทางโน้นนะ
นี่นี่ จานนี้สองโลนะคะสองโลก็ประมาณ
มันตัวขนาดสี่ตัวโล
แปดตัวนี่ค่ะอันนี้เป็นตัวเมียนี่อันนี้เป็นของแถมหนังสติ๊กค่ะ เป็นตัวเมียแต่ไม่รู้มีไข่เปล่านะเนี่ยนะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ
ร้อนไหมเพื่อนเออว่ะ
ร้อนมากเลยค่ะอันนี้ร้อนจริงค่ะ
ท่าทางร้อน
เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนะอุ้ยล้มระเนระนาด อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ค่อนข้างร้อนนะคะ
โอ้โห ควันโฉเลยเป็นไงเป็นไง
มันโชว์เลยนะคะ ตัวเมียค่ะแล้วก็ภารกิจของทุกคนก็คือต้องกินสองตัวนะคะ
อุ้ย
โอเคค่ะมีไม้ทุบด้วยค่ะนี่เป็นไม้ทุบไม้ทุบก้าม
ตายแล้ว ไม้ทุบกล้าม
นะคะ
โอ้ควันโฉเลยนี่ไงเขาต้องไปต้มมาใหม่
แต่ถ้าเป็นไม้ทุบเพื่อนต้องใหญ่กว่านี้นะคะ การแงะปูคือเนื่องมาจากร้อนนะคะ ค่อนข้างร้อนค่ะ อุ้ยอันนี้ก็จะมี จะมีมันปูซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนที่ฉันเป็นเด็กๆฉันจะฟัดเรียบค่ะมันซ่อนอยู่ไหนฉันก็ตามไปจก
นี่เก่งอ่ะรู้อีกว่ามีอยู่ตรงนั้น
รู้ค่ะ ตอนรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเขาเรียกนี่ว่านมปูอ่ะยังงงอยู่เลยทำไมไม่ได้ให้นมลูกทำไมมีนมเยอะจัง มี
มีไหมอะมันอะ
มีมีนิดหน่อย
โอ้เวลาเขาแกะไปมันปูกับไข่ปูคนละอย่างเนาะ
เออถ้ามันมันจะอยู่ในนี้เนาะแต่มันตอนนี้ไม่ค่อยมีมันละ มันออกไข่ไปแล้วหรือไงไม่รู้ไม่มีไข่เลยแต่มีตัว
เนี่ยไอ้สีเหลืองๆเนี่ย
ไม่ใช่จะออกเป็นตัวค่ะเนี่ยเหมือนเหมือนร่องรอยการออกตัวเขาจะออกตัวลูกตัวลูกมันอะ
อ๋อ
ค่ะ นี่ก็
อ๋อนั่นไง
เอออันนี้ก็นิดนึงอะค่ะแต่ว่าแต่ว่าตอนเป็นเด็ก
มัน
ก็จัดการ
โอเค enjoy eating
Enjoy ค่ะ เราโชคดีเราก็ทานข้าวเสร็จก่อน อันนี้เป็นกระเพาะฉี่ปูนะ รู้จักไหมกระเพาะฉี่ปูรู้จักปะ
ไม่รู้อะ
นี่ไง
อะไร
นี่
คุณเป็นชีวะด้วยเหรอ
ใช่ รู้ก่อนกินแม่เราจะบอกว่าให้รู้จักหมดเลยทั้งร่างกายของมันนี่กระเพาะมันกระเพาะฉี่
อ๋อ
เนี่ยค่ะเป็นกระเพาะ
ขนาดเราอยู่ทะเลเรายังไม่เคยรู้เลย
นี่กระเพาะฉี่นะคะกินไม่ไม่ควรกินนะคะ
อ๋อนั่นไงเนี่ยมันปูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นี่กระเพาะไม่เอา
มัน
มันก็ใช้ช้อนตักแต่เนื่องจากมือสะอาดแล้วนะคะแคะไข
แล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่หน่อยหนึ่ง
ก็ เก็บขยะก่อนค่ะ ว่าจะเยอะมาก นะคะ ก็เช็ดอีกรอบนึง ก็ใส่น้ำจิ้มนะคะ ดิฉันถนัดซ้ายนะคะ ก็จะรับประทานด้วยมือซ้าย
อ๋อคนถนัดซ้าย
นี่ก็มันนิดหน่อยค่ะ อ้ำค่ะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบรรเลงชุดใหญ่นะคะ
โอเค
โอ้ยตับด้วยตับคอ
ไม่จะแกะให้ นี่ มือก็แกะให้ไหม
เอา
แต่โควิดแล้วแกะเอง
แจกอุปกรณ์ แจกอุปกรณ์
ตัวเล็กๆนั้นคือพวงมณีนะคะรสหวานมันนะคะ
ตัวสีเข้มอะนะพวงมณี
ตัวสีสีเข้มๆและตัวเล็กๆเนี่ยค่ะสีเข้มกว่า ส่วนตัวใหญ่ๆนั้นคือ กระจิบค่ะ ก็หวานค่ะหวานแหลมเหมือน เหมือน
เหมือนน้ำตาล
ไม่ใช่แม่เหมือน
<laughs> เหมือนอ้อย
ชื่อทุเรียน ไม่ อันอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนรสเหมือนก้านยาวหวานมัน อันเนี้ยหวานเหมือนหมอนทอง
อ๋อ
แต่ว่าชิมอันเล็กนี้นะ ไม่เล็กเลยมองตรงนี้รู้นึกว่าเล็ก
เอาไปเถอะ
อร่อยนะคะ
เดี๋ยวมันย้อนสอน
นี่ค่ะ
โหอันเนี้ยเม็ดเล็กแน่นอนโห
เม็ดเล็กค่ะ
โอเค
เม็ดเล็กหวานมันนะคะอร่อย
โอเค
หอมค่ะอร่อยค่ะอ่ะไอปะอร่อยใหญ่มากเลยอันนี้ อะไรเนี่ย
อืม
อืม
อาจิบ
ล้นกระเพาะไหมน่ะ
อืม ล้นเลยจะหลับแล้วเนี่ย
<laughs>
อันนี้ลูกเนี้ยจ้ะ
เนื้อมันจะออกนุ่มๆ เนื้อนุ่มๆไม่หวานมากนะ
ก็หวานแหละแต่ว่า
หวานมันเหรอ
คือถ้าเทียบน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายนี่มันคล้ายๆน้ำตาลทราย
อ๋อ
น้ำตาลทราย
อ่ะอ่ะ ลุง ไหนล่ะของลุงอ่ะ
หมด แล้ว
ลุงกินหมดแล้วกี่ภูแล้ว หนึ่ง
ภูหนึ่ง
ภูหนึ่งเหรอเอาอีกป่ะ
ไม่เอาแล้ว
นี่อันนี้สละตอนนี้พอเรากินทุเรียนเสร็จแล้วกินสละมัน มันจะ ลดความอร่อยลงหรือเปล่าเนี่ย
จริงเขาบอกให้กินของเปรี้ยวก่อน
นี่เมื่อกี้ร้านเขาแถมแตงโมมาจานหนึ่ง
ไม่รู้ใครหัวปลาเปรี้ยวมาแล้ว
อ้าวอิ่มแล้วมาเดินย่อยหน่อย โอ้โหสวยอ่ะ
อ่ะแล้วไหนวะ ไอ้เราก็เราไปยืนอยู่ด้านทะเลอะแล้วเวทหมุนขึ้นสูงอ่ะ เอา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 หมุนไปนี่
โอ้โหนี่บันได มาแล้ว เย้
เย้มามามา หนึ่งสอง ต่อต่อหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยสเปรย์ ต่อหน่อยเดี๋ยวค่อยสเปรย์ดูสเปรย์
เฮ้ยสะพานเขา
แข็งแข็งแรงใช้ได้อ่ะไปตรงนี้ดีกว่า
เฮ้
เดี๋ยวไปเล่นที่ชายหาดภาพ ก็จบอิ่มหนำสำราญหนึ่งวันหรือ วันเดย์ทริป นะคะ จากกรุงเทพถึงระยอง ด้วยความเพลิดเพลิน
เจริญใจ
แล้วก็ขับรถสบายค่ะ แต่ตอนนี้พุงกลางไม่แน่ใจว่านอนกลางวันอาจจะหลับในรถนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ้าถิ่น
กินอิ่มเลยกินอิ่มเป็นพิเศษ
เลี้ยงเลี้ยงอาหารทะเลและทุเรียนหลายพันมากเลย นั่งรับนับพัน
เออตัวเองไหนนับ
มี
ที่ชิมมา
ที่เราชิมมานะคะ มีพวงมณี หมอนทอง ชะนี นกกระจิบ แต่นกกระจอกยังไม่ได้กินค่ะเอ้ยอร่อยค่ะ คือคือรีบๆกินนะคะ เดี๋ยวอายุได้แล้วจะกินได้น้อยนะคะ
อ่าแล้วก็มีนั่นด้วยอะไรนะ
เออ
เม็ดเม็ดอะไรอะ
สละ
สละ
สละเอาเงาะด้วยเงาะ
เงาะมังคุด
มังคุด
โอ้ย
โอ้
สบายสบายทะเลด้านหลังเป็นทะเลสวย
เปลือกสั้นๆ แล้วก็สวก็ระวังสะดุดด้วยนะ
อ่าฮะ
จ้า อย่าลืมมองเท้าทุกคนก้มลงมามองกันทุกอย่างเลย
เออ อ่าค่ะ
นี่พาลุงมาด้วยพาลุงมาฉลองฟันปลอม
อย่านะอย่านินทาลุงมากเลยเดี๋ยวลุงงอนน้อย
มีหลัก
<laughs> อะ <laughs> ระวังรถนะครับ เราก็มาถึงจุด ที่เราจะขึ้นรถกันแล้วครับเดี๋ยวเราก็ทำหน้าที่เป็น
สองเก้าสี่เก้าสารถี
สาร คุณครับ
ขอบคุณค่ะ แกสะพายกระเป๋าแชร์ให้เราเสมอเสมอเลย แกน่ารัก ตอนนี้บ่าย บ่ายสองโมงยี่สิบสี่นาที เพื่อนเราต้องเดินทาง กลับเข้ากทม แล้ว
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันเดือนหน้า
เจอกัน
ไปแล้วเพื่อนกลับแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยที่จะ
ที่ไป
ขอบคุณมาก
ไปใต้